ในถ้ำบนภูเขา ลูกแพะน้องเล็กเดินผ่านหน้าถ้ำ
เก่งมาก วงกลมเลยค่ะ
หนูยักษ์ปลาต้ม
อ่ะไม่รักแม่เหรอ รักใคร
หนูรักแม่ด้วย
โอเค
รักทุกคนโอ้ยจีตะโก
โอเค เขาเป็นอะไร เขาเป็นอะไร
เขาทำแบบนี้ดู
เขาทำแบบไหน เขาทำแบบไหน โอเค อามาได้แล้วค่ะ อามาอ่านต่อ
แม่จ๋าเวยามันผ่านไปไหม
ไม่ผ่านไปพอดีพอดี อ่านเร็วอยู่
ยี่สิบหรอ
ยังยี่สิบอยู่นี่ไง ดูเวลาตรงนี้ไง ดูเวลานาฬิกาตรงนี้
โอ้โห
อามาเร็วๆ
เก่งแม่
เก่งมาก อ่ะ อ่านต่อค่ะ
หาจิ้งจอกเห็น
หมา เห็นอะไรคะ
ลูกแพะน้องเล็กมันวิ่งมาจะลูกแพะน้องเล็ก
ทอ
ทันที
เก่งมาก อ่านข้างล่างด้วย
จิ้งจอก
วิ่ง
วิ่ง
อ่านต่อค่ะ
มาจับลูกแพะน้องเล็ก
แล้วอันนี้อ่านว่าอะไร อันนี้อ่านว่าอะไร นี่นี่
กระโดด
อ๋อ โอเค อ่านต่อค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว ไม่ต้องไปดู ไม่ต้องนับจำนวนหน้า ดูแล้ว ดูแล้ว เห็นแล้วนี่ อ่านต่อค่ะ
ลูกแพะน้องเล็กตกใจ
มอ
มา
อา
อากมัด
มาก
มา
อ่ะ อ่านต่อค่ะ
มันไม่เคยเห็นหมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกตัวใหญ่กว่า
ตัวใหญ่กว่า
ลูกแพะ
บรรทัดสุดท้าย
น้องเล็ก
น้องเล็ก อ่ะ วงกลมค่ะ
ไม่พอเหรออันนี้ไม่พอ
ค่ะ มันตัวอักษรไม่พอ เขาเลยมาไว้อีกบรรทัดหนึ่ง อ่ะ ตั้งใจอ่านค่ะ อ่านต่อเร็ว นิ้วชี้เลย ทอ อานอ
ทาน
ไม้เอก มีไม้เอก
ท่าน
ท่าน คอควาย แล้วก็สาอะไรคะ อือ
พออือ
คออือคือ อ่านต่อค่ะ
ใช่
ท่าน
ท่านคือใคร
อืม
ลูกแพะ
ถอถุง
ถามฉันคือหมาจิ้งจอกฉันชอบกินลูกแพะที่สุด
เก่งมาก